ขึ้น
เสี่ยวเจ้าอย่าป้อยอย่าด่าเด้อมื้อนี้
ขึ้น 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 ขึ้น
สบายดีเด้อพี่น้อง
ว่าสิท่านับเงิน
ไปขึ้น ขึ้น ขึ้น แม่เสี่ยวตุ้ย ขึ้น แม่เสี่ยวมาลาบอกว่าขึ้น ขึ้น ขึ้น เออ
มาล่ะ มาสวยนะน้อย อย่าให้ อย่าให้ป้อย
กูผู้ใต้โคมมาในคืนก่อน
เลข มึงอย่าหาเรื่องให้กูให้กูด่าเขา
เจ้าต้องเว้าม่วนๆ ได้มื้อนี้แม่เสี่ยว
มึงบ่เกี่ยวมึงก็นั่งอีน้อยนั่ง เมื่อยแล้วก็นั่งได้
โดย โดย โอ้ย โดย นั่ง
เมื่อยแล้วก็นั่ง
เอ็งเจ็บปากมดลูกหุ่มๆ อยู่เดี๋ยว
เมื่อยแล้วก็นั่ง นั่งนอน นั่งไป
ก็สิท่านับเงิน
ถ้าแม่งทั้งแม่งยังได้กระโบ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็อากาศดีอยู่พี่น้อง มีลมหน่อยๆ มาอยู่
น้อย
เมื่อยแล้วเนาะ นอนลงไป
เอากูถามผัดว่ามันเฮ็ดมันกะข่มเหงมึงปานนั้น มึงก็คือบ่เมือกูหน้าด้านผัดว่า
สบายดีเนาะ
เออ กะยามึงกะทนต่อไป
นอนนะสาวนอน นอนนะสาวนอนบ่
งะให้แล้วนั่น งะให้แล้วนั่น เอาแม่ เมียเจ้างะให้แล้วนะ
นอนน่ะนอนนำกันอยู่บ่มื้อกลางคืน
บ่
เออ
มันบ่อาบน้ำ
ว่าไปว่าให้เขา
เออ มันกินจนเมาแล้วมันบ่อาบน้ำบ่เมื่อคืนนี่
เขาบ่อาบน้ำหรือเพิ่นบ่อาบน้ำ
มันน่ะบ่อาบน้ำกูมาแล้วกูจนบ่มีคนนั่งจักคน
ตอน
กูนั่งคนเดียว
มึงน่ะได มึงเมาบ่
ก็บ่ได้เมา
เอาละว่า ละว่าอ้อยเมือจักโมงจักคืน
โอ้ย ก็เมืออัน 9 โมง
ยังก็บ่เบิด ยังก็บ่เบิด เลยนั่งกินมันเบิดจ้า สองอย่าง
มันบ่หมดก็สิคมเหงก็ไว้กินมื้อใหม่ก็ได้
ข้อยกำลังมาอยู่มื้อคืนเนี่ยก็ได้นั่ง
มาหาชวนมึงมาอย่ามาว่า
พี่ว่าโอเค นั่งง่อยๆ คิดว่าเพิ่นอยากเมือหรือว่าเพิ่นเมือเมื่อคืนนี่ฮะ
มันก็นั่งเบิ่งซีรีส์ของเขาอยู่
ป้าน่ะบอกหมู่ว่าเอามาตืด เอามาตืดหน่อยเด้อ เอามาตืดหน่อยเด้อ เอามาแล้วผมเมือปะ
โอ้ย บ่แม่นบ่
เมือปะไว้ขนาด หาก็เปิดเพลงเพลงหนึ่งเมือแหละเพิ่น
มันสิสุด โอ้ มันยาว
ไป ไป ไปเฮ้ย ไป
ถ้าเกี่ยวยามมื้อแลงตอนถืกเลขนี่จัง
สรุปบ่ขึ้นบ่
บ่
อ๋อ พี่น้องเกี่ยวได้หลายแล้วได้ รอบเช้าก็ได้หลายแล้ว เพราะว่าคนหลายเนาะพี่น้องเอ้ย อุ้ย
โทรมากับซอยแล้วยืนใส่ในโทรศัพท์เดี๋ยวมึงสิขึ้นยังบ่ได้ให้
ตีกันล่ะพี่น้องเอ้ย ตีกันแหละพูน ใจเย็นๆ เอื้อย เจ้าอย่าป้อยอย่าด่า เจ้าอย่าป้อยอย่าด่า มื้อนี้ถืกหวย ข้อยสิเอาเจ้าไปนำดอก
จนหมู่อยากขึ้นแล้วเพิ่นยังมาก้มอยู่ เป็นสะลึกสะลือยืนถือโทรศัพท์ห่วงอยู่บ่เฮ้ย
มาสวยแล้วก็
จะพาเราว่าเป็นบ้านกันเลย สวัสดีจ้า เองเว้าใส่ผู้มานำกันนี่แพ้เองให้ตัวเองเกี่ยวแล้วเพิ่นได้ยืนจับโทรศัพท์ทางหน้ายังยังยังอยู่
พี่น้องมีฮอดรถพ่วงมา
ขึ้นขึ้นเจ้าชื่นขึ้นขึ้น
แล้วผมคือเที่ยวปลาดุกพันมาปล่อยลูกน้องเฮ้ย
ตลาดมาฮอดพี้เด้อพี่น้อง เฮ้ย เอิ้นแม่เสี่ยวมาล่ามาเบิ่งเฮ้ย รถพ่วงมาแล้ว มาพี้ มาพี้อ้าย มาพี้ <laughs> ป๊าด ตลาด โอ้ย มาเอา มาเอา ไผสิเอาหยังก็เอาโลด ให้แม่เสี่ยวจ่าย มาเซ็นเอาโลดนี่ <laughs> ไผอยากหยังมาเอา
เป็นอะไรสิถืกเลขนะ บอกเลขนะแม่ พญาตลาด ฮะ เลขเจ้าหยัง
เซ็นได้
เจ้าหยังสิเซ็น ไปสิเซ็น อุ้ย ขนมมันแซ่บอะ
โอ้ย ข้อย
มันนี่บ่ค่อยกิน
สบายข้อยนะ
กล่องละ 5 บาท บ่ขายบ่
กล่อง 20 บาท
ผู้กล่องละ 20
คิดว่ากล่องละ 5 บ่
กล่องละ 5
โอ้ คือไปทางนี้ได้
อ้าว บ่ขึ้นบ่
ก็นี่แล้ว ตามคันนี่แหละ
ตามคันกันจะไป ต้องขึ้นไปคัน ไปใส่รถเป็นฟีโน่
รุ่นโง่คันเก่า
เนี่ยเขาสิให้
สิให้ จะสิบอกแม่เขาสิแตกหยัง
ซึ่งแล้วก็แล้วเนาะ
ซ้ำเซิงมันสิได้เสียบคาไว้คือหมานี่
สบายดีพี่น้อง
เรื่องแรกก็ถอด บ่ได้เสียบคาโค้งไว้คือหมา เจ้าก็เมีย
มีขนมบอก
นี่ไข่เต่านี่
เอิ้นลาวดูเอื้อยนั่นน่ะ ลาวบ่ขึ้นบ่เอื้อย เสื้อสีเขียวหั่น
เอื้อยไปเมือ
ขึ้นแล้วบ่นี่ เลิกแล้วบ่นี่
มาหลังหมู่ก็ได้ขึ้นพร้อมหมู่
เอาแล้ว เจ้า เนี่ยผมบ่ได้เอาบ่
บ่
มาพร้อม
เจ้าแม่เขาอยู่ในเฮือน
แม่ลูกชายเจ้าก็บ่ได้เอาหยัง
ปลาขอน ปลาหลายๆ พี่น้อง ไป ไป ไป
แต่ปีก่อนมาดำนาให้
ไปกินไอติมพูน พ่อน้องทำบอกไปกินไอตงไอติมพูน
ไปเบิ่งป่าบ่
เออ ไปตี
เพิ่นสิไปยามโต
สาววันลั่นทุ่ง แม่เสี่ยว
สวัสดีจ้า
โดย
เป็นอะไร ม่วนอยู่
เป็นแนวใด ม่วนอยู่บ่
คือจังว่าเจ้าเอาเจ้าเอาเจ้านะ
หือ
คือจังว่าเจ้าเอาเจ้าเอา
ข้อยบ่ได้เมือ ฉันมีน้ำในให้ข้อยเหยียบตีน
เออ เจ้าน่ะมาเกี่ยวกับแม่น้ำ
ไปไปแม่เสี่ยว ไปเอาเกิบเจ้านั่น
หน้าเจ้าน่ะ เจ้าก็ให้ฝนตกสิ
สบายดีกล้องได้ลูกล่ะ
สวัสดีจ้า
ชื่อจังไดนะ ลืมชื่อล่ะ
ชื่อละมอน
โอ้ น้ำมอน หลานสาวแม่เสี่ยวตุ้ยๆ เด้อพี่น้อง
แม่น้องโยด
กับแม่น้องโยดปะ
บางคนน่ะยังบ่ทันได้
สิไปเบิ่งโต่งพี่น้อง ปลามันยังลงอยู่บ่เด้ กะใกล้สิแล้วแล้วเนาะ อันที่สุกนี่ก็เหลือบ่หลายอยู่ของแม่เสี่ยวมาล่านี่
เจ้าว่าน่ะได้ผู้แม่นเบิด
ถ้าแม่เสี่ยวได้ยินแม่เสี่ยวมาล่าบอก เจ้าเอาตาอยู่ไสเบิ่ง
มันเนาะบ่มีความให้ 100 เมตรนี่แห้ง
พูนยังฟังพูนพี่น้อง ยังฟังพูน มีแต่ไฮ่ยาวๆ เกี่ยวข้าวแม่เสี่ยวมาลาวันที่ 2 พี่น้อง แต่มื้อนี้ก็รู้สึกว่าบ่แดดแล้วล่ะมื้อนี้ รู้สึกว่าอากาศก็โอเคอยู่มื้อนี้ บ่ค่อยฮ้อนปานใด แม่น เพราะว่าคนหลายเนาะ ทั้งญาติพี่น้องเพิ่นทั้งหมู่เพื่อนยังมาซอย มันก็แล้วไวนะพี่น้อง เกี่ยวแป๊บเดียวแหม ไปเบิ่งโต่งพี่น้องว่าสิมีบ่ปลา มีอยู่บ่ เราเคย เราว่าบ่มี เราเว้าก่อนนั้น แม่เสี่ยวมาลาว่าอยู่แถวนี้บ่มีขัวจิโปม
ลมลังคนมีจะโตเนาะ
ละเห็นลำที่ไหลล่อง อ้ายมายืนคอยมอง มายืนจ้องอยู่ริมทาง
เห็นเฮ้ย บ่เห็นรอย
มีแต่น้ำนั่น
เอามันก็ย่านะ เต็มหนองอยู่ เด้น่ะปลาค่อลอยลอดๆ อยู่นั่นเฮ้ย ทานด้วยหั่นน่ะ ไอ้งูป่า งู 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 เลข 2969
นั่น
ใส่
นั่นเด้ ปลา น่ะงูป่า
หน้ามันกูซื้อแต่ 29
เอา เขาบอกหก
นั่นหมากถั่ว
ถึง 9 เหรอ
ยัง
เด้อ คุณพี่ซื้อให้ผู้เด้อ
โอ้ ป้า พี่น้องเพิ่นย่านเกิบเปื้อน เพิ่งได้ใส่ พี่เพิ่นสั่งมาแต่เฮิงละเพิ่งได้ใส่ได้เกิบนี่วันที่ 2 นี่ ย่านเปื้อน เสื้อก็ย่านเปื้อน
ขัวหมี่นี่ข้อยเคยเฮ็ดอยู่นครปฐม
ขนมหยัง
ขัวหมี่
ขนมขัวหมี่
ซิมเบิ่งแม่เสี่ยวแซ่บบ่
ในปากจะนั่นเส้นหนึ่ง
เอาคือเส้นมอน
นั่นเส้นครึ่งนึง นี่คือนี่
เอา
เออ เส้นน้อยๆ นี่ตะกี้นั่น
เอาปาก
ปะปะ
ข้อยเฮ็ดหางเฮ็ดใส่จอกไอติม
สายดมเลือนตุลา ออกพรรษาพัดมาวุ่น
ทูนั่นนี่
คันเซียน
ก็แซ่บอยู่แล้วพี่น้อง
คันว่าเรื่องเฮ็ดบ่ เฮ็ดขนมกุ้ยช่าย คันว่าอยากบ่ก็ คันไปเฮ็ดตอนเฮ็ดก็จะเป็นตะกินดอก ว้าว พูดถึงว้าว ว้าว รักอนามัยเหรอ มีจ้องว้าวถึง แบบนี้เนาะ
แซ่บเด้ แต่ว่าอยากเค็ม
ก็แซ่บแล้ว มันมันเนาะ มันมัน ดีดีพี่น้อง ตลาดก็ยังลงมาฮอดท่งไฮ่ท่งนาพี่ พูนพูน เพิ่นลัดไปทางพู้นพี่น้อง ตลาด เออ พูนพูน แม่น พูน
เฮ้ย คือว่าเฮาเฮ็ดนะ จังมันมีหมากย่างกระปุกใส่น้ำมันก็กัน
ลัดท่งไป
มันดำๆ นำเหนียวๆ นะ
ผู้ใดที่คิดฮอดคิดถึงแม่เสี่ยวตุ้ยข่อยเพิ่นก็มาเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปหาเพิ่นหลายมื้อหลายวันนะแม่
มื้อวานนี่ผัวเพิ่นมาส่งนกกระทา
มื้อวานนี่ผัวสอนเพิ่นมาส่งนกกระทา บ่ได้แวะไปหาบ่แม่เสี่ยว เพิ่นบ่ได้แวะไปหาเจ้าบ่ โอ้ย แวะหอมแก้มเมียบาดหนึ่งพี่น้อง เพิ่นก็เลยมีเหื่อมีแฮงลุกขึ้นมานี่
เออ ข้อยก็ห่วงแต่ว่า
บรรยากาศดีๆ อยู่พี่น้อง
เกิบนั่นอะไร อันนั้นอะไรมันเปื้อนนะ
พูน เกิบก็ได้ บ่ได้ใส่ตีนได ถือมาก็บ่ได้ใส่ตีน ย้านมันเปื้อน เจ้าเคยเฮ็ดขนมนี่ฮะ
อยู่นครปฐมจ้า
อ๋อ เขาเฮ็ดแบบใดแม่เสี่ยว ถูกหลักอนามัยอยู่บ่
บ่ หากเจ้าข่อยปั้นเป็นก้อน คือกับปั้นคือเนยไข่แหละ ป่งใส่
เพิ่นเคยเฮ็ดมาก่อนพี่น้อง แม่เสี่ยวตุ้ยข่อย เพิ่นเคยเฮ็ดอยู่นครปฐม แต่สมัยเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ แหม
เขาป่งไว้
เอาแม่เสี่ยวนั่งพักผ่อน แล้วก็ถ้าลุ้นกันว่าเพิ่นสิตื่นแขกตื่นคนส่ำใดมื้อนี้ พูน พ่อน้องถ้ำกับน้องถ้ำเอากะแลมมาให้กินนี่ไงพี่น้อง
ห้องหยังบัดนี้ เอาเข้าห้องหยัง
บอกเล่าหน่อยแม่
ห้องห้า โอเค เก่งเท่าเว้ย
สบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง
เก่งเท่าเว้ย เข้า ป.5 เลย
เฮานี่มาสวยๆ นี่
เอาเลย
โอ้ย ด่าใครเนี่ย
นะ เนี่ยเจ้าประจา
ด่าใครเนี่ย
แม่เสี่ยว มื้อนี้ถ้าข่อยถืกหวยเจ้า เจ้าบ่ต้องเสียค่ารถค่าลางโลดแม่เสี่ยวมื้อนี้ ให้ถืกเด้อ
แน่นอนจ้า
สิมาลุ้นเลขกันอยู่แหละพี่น้อง แตกสวดสวดโลด ให้แม่เสี่ยวเต้นกระโดดแบบสุดขีดโลดถ้าถืกนี่
30 บาท
30 บาท ได้ค่ารถอยู่ ได้ค่าเงินเสียค่าห้องให้แม่เสี่ยวเอาผู้ชายน้อยเข้าไปอยู่พี่น้อง
ได้ห้องเสียเงินด้วย ไปซื้อกินเอาไป
<laughs> ตักเฮ้ยตัก โอ้ย กะแลมมาแล้ว สวรรค์เอากะแลมมาแล้วพี่น้อง
เซ็นได้ไหมคะ ไม่มีตังค์วันนี้ค่ะ
ไม่มีก็ต้องซื้อค่ะ ให้เซ็นก็ได้ค่ะ
ค่าบุญสังฆทาน
ตุยตุยได้ยังซองนั่น ป้าเมียทหาร ตัดผมมาใหม่ เฮ้ยเจ้าเบิ่ง ป้า
โอ้ย อยากข้าวเม่า
มากินแล้ว ข่อยตั้งอีกแล้วบ่
วืบวืบบ่
แจ้งข่าวบุญนะ
ถ่ายรูปคนนู้นเฮีย
ข่าวบุญนำเด้อเด้อ
เจ้า เจ้าคือกัน มานอนมันลิ้นพี่เด้อ
ไอ้เฮียมนุษย์กับอ่าวนะมันคือกันอยู่ ไป
สำเลข 11 เลยแหละ
มาเด้อจ้า พี่พี่
ของเสือ
นี่พี่
เปลี่ยนเสื้อกันเด้อ
ใบขับขี่ผู้ใดนี่น่ะ
ของข่อยจ้า
ตักตักตัก แม่เสี่ยวตุยเอา 10 จอกเด้อ
มันถืกอันนี้พี่น้อง
อิ่มบ่แม่เสี่ยว 10 จอก
เด้อ 10 ข่อยก็บ่ได้อิ่มเด้อ
นำมาเลยจ้ะ
ข่อยกิน 10 จอกบ่ได้อิ่มเด้อ อย่าให้ข่อยกินสิหน่อยเลยเด้อ
แม่นบ่
มาเลยจ้ะ
สาธุจ้า ลูกทุจ้า
ปกติ
กะแลมนะจ้า จ้า
เอาเลย หวาน
สวัสดีจ้า
เอาต้องสีกเลยเหรอ
มันก็ต้องได้สีกแล้วแหละ มัน
สีกโลดนั้นแล้วก็เปลี่ยนถุงใหม่ให้เราเป็นหยัง
เออ มันแข็ง เจ้าสิไปแกะมันบ่ได้
เดี๋ยวนี้ โอ้ย
เอา
แห้งผู้หญิงตัวน้อยๆ พี่น้อง
สวรรค์คิดในใจ โอ้ย เฒ่าแล้วก็โง่อีกแล้ว
ข่อยบ่ได้เว้าอิหยัง ผัวเจ้าน่ะมีความเว้าในใจ
นี่เราหยอกเขา
ข่อยหยอกเรา
ผัวเจ้าสั่งเจ้าเนาะ
นางมักหยอก
เรามักหยอก
เฮ็ดไอติมใส่อันนี้ ใส่ข้าวเหมา
ลูกแพงลองแล้วเมื่อวาน
โอ้ย มา มึงมาชิมก่อน เปิดประตูมา
ให้ตุ้ยตุ้ยแซมเปิลก่อน
มันทางเก่าออกเด้
เอาข้าวเหมาใส่อยู่บ่
เอาก็ให้แขกกินก่อนลูกหลานคำแพง
กินรถพยาเท่าไรก็ไปเฮ็ดมาแล้วเต็ม
เอาเจ้าจะเอาก่อนบ่
เจ้าต้องรู้จักความแบบนี้แหละ
ก็แล้ว ให้เอาตุ้ย
นี่ให้เอ้ยเอ้ย
ให้เอ้ยก่อน
ก็จังละมอนตัว
เจสซี่ยังกินไอติมก่อน
เจ้าฮู้จักพี่น้องเจ้าอยู่หยัง
แม่นพี่น้อง
กุ๊ก
ฮะ เฮ็ดกับข้าวบ่
เป็นกุ๊ก
เป็นเชฟ
แม่นอยู่ติ
ก้อยปลา อุ้ย คือ
บ่ เขาจะก้อยแห้ง
ก้อยปลาอะไร จ้ำปลาอะไร
ก้อยปลา
เพราะว่าเพิ่นตัดเมื่อคืนพี่น้อง ผมมีทหาร
เมนูวันนี้ก็เมนูก้อยพี่น้อง
ก้อยปลาเขาคือบ่สนัด คันว่าคั่วน่ะ เออ ได้อยู่
ขึ้นไปตุ้ย
มาเร็ว ประมาณ เฮาประเมินไว้ประมาณ 5 จอกบ่ต่ำ
สิกินจักจอก
อ๋อเบอร์
5 จอก พี่น้องมาพร้อมกับทรงผมใหม่ เสี่ยวข่อย
น้อยอำมาลามานี่ว่าเขามีของขาย
สั้นห่างใช่ไหม กินข้าวเมาก็ได้กินอะไรเนาะ
สิกินก็รีบกิน จักหน่อยแม่เสี่ยวมาลามา เราบ่ให้กินนะ เราให้กินคนละจอก ของซื้อของขายเราว่า จะกินฟรีได้จังใดเราว่า
มันต้องเอาปลาไว้จักแป๊บนึง อันนี้มันก็เอาออกมาเลยเด้ เพราะว่าตัวเก่านะเขาอัน มันบ่ได้แข็งขนาด เพราะเขาเอาออกสมุน
ให้บ่กินบ่
เราขายเป็นถุงถุง
อันนี้รสหยัง มะพร้าวบ่
พร้าวหรือกะทิ
อ่ะ ให้เอื้อยเนาะ เอาให้เอื้อยเนาะ
เราขึ้นแล้ว
ถ้าเหลือคือเนาะ ทางเราอยู่
ก็ข้อยเห็นเขามาซื้อมื้อก่อนนะ เขาจ่าย 80
จะอย่าซื้อนำลูกเราก็มันจะได้ถืก
ฮู้แล้วบ่อนซื้อเนาะ ซื้อนำลูกลาวบัดนี้นั่น
เอาเด้อพี่น้อง
มีแฮงได้เย็นจุ๊ๆ ฮอดบีแข้ง หวานจุ๊ๆ
ข้อยสิบ่กินอันนี้นะ ข้อยกินแล้วมันเฮ็ดให้กินข้าวบ่แซ่บ
มันเป็นอะไร คือว่าแนวนั้น เปรียวแฮงกินข้าวแซ่บ ว่าจะจ่วย แต่ว่า
บ่กินฮอดข้าวเที่ยง
กินลงไปแล้วแบบอยากกินข้าวจนสั่นไปเลยเลย มันแบบเอาไปกินข้าวสองสามคำ
เฮาก็บ่เอาเด้อ เฮามื้อวานเฮาเจ็บคออยู่
ขอบคุณค่ะ ยันบ่อิ่มอยู่
กินสองจอกเข้าไป <laughs> กินสองจอกเข้าไปเมื่อวานนี่
โอ้ย ตักบ่ได้ มันแข็ง มันมีแต่คันของฟรีแล้วก็บ่ได้อยาก
บ่ สิกินข้าวก่อน
ของตาเสื้อแดงเพิ่นน่ะนะ สาวเสื้อแดงเพิ่นน่ะนะ
สาวเสื้อแดงวะ
เอาให้บ่าวอาร์ต เอาใส่อยุคขมา
บ่ บ่ใส่ เอื้อมันสิปวดแข้ว แฮงกระเถาอยู่
วันนี้บ่าวเอื้อเพิ่นก็บ่ได้มาเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า
มัคคทายกอยู่วัด
เพิ่นเป็น
มัคคทายก
เพิ่นเป็นสารวัตรอยู่วัดมื้อนี้
สารวัตร
บ่แม่น ศีลวัตร
ศีลวัตร
ศีลวัตร หวานชื่น
บ่เอาหลายเด้อ จังนั้นแล้วสิด่า
ไม่มีค่ะ ไม่ด่านะคะ วันนี้นางจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
เราสิเว้าดีๆ แล้ว
เราบ่ปล่อยบ่ด่าเด้อมื้อนี้แม่เสี่ยวฮะ
ด่าแล้วก็
ต่อยเฮาด่าแล้วเราก็สิเว้าโดยแล้วว่ามื้อนี้หั่น
โอ้ยโลด เลขออก กูก็นั่งว่าบ่ได้ หยุด เจ้าสิบ่ถืกเลขวันนี้
วันนี้เพิ่นงุดปล่อยงุดด่า
หาเบิ่งสิดีจักนะหอดสิหอดลง
อาเจ้าภาพบ่ อายุ
เฮาเอาสองบ่วงก็ได้เฮ้ย เอาสองบ่วง
เอาเจ้าสิตักเองบ่
เห็นหมู่กินก็เป็นตาแซ่บ
แข็งฮะ
แซ่บแล้วเฮ้ย กินบ่เฮ้ย
ระวังกำจอกในมือแตกเด้อ
พุ้นเรามาแล้ว เรามาแล้วเฮ้ย เรามาแล้ว เรามาแล้ว
จะมางามจังมีทุกข์กับไล่งามไม่รอผู้ มาแต่เฮ็ดเวียกบ่ได้เบิ่งเจ้าของเนาะ ย่างจนที่เวียกเล็กๆ เล็กๆ ต่าง
แล้ว
ยังนี่นะ เอามา
หั่นพี่น้อง
เขานั้น เขาไว้ขาย
แม่นบ่
โอ้ย กินเขาเลยเจาะคอ
โอ้ย ข่อยบ่ชอบเจาะเลยเด้อ
กูลืม เฮ้ย กินแต่อีน้อย กูเดียวนะ ข้าวไม่เมื่อยน่ะ กินอีน้อย กินให้มันอิ่ม กินมันอิ่มได้ กินเฮ้ย กินเข้าไป เมา เมา
เออ
เฮ้ย นี่ เฮ้ย เรื่องนี้
โอ้ย เทียนโด
ตักอีกนะ จ๊ะ ใช่ หลายๆ ก้อนเนี่ย อิ่ม
วันนี้ถ้าไผปล่อยไผด่าเทวดาบ่เข้าข้างเด้อ วันนี้เด้อ เทวดาอยากให้พูดเพราะๆ วันนี้นั่น
เนี่ยข้าวเหมานี่ก็มาให้กินอยู่นี่ กินมันอิ่มได้ชู
เจ้าสิเอาไปไป นี่ เจ้าสิเอาอีกบ่ เอานี้
โอเคแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิภาพบรรยากาศไปส่ำนี้เนาะพี่น้อง สมมาพาควรแล้วพี่น้องเอ้ย ลงห่านก่อน
เอา
กูอยู่แต่ 29
จังใดก็ขอบคุณเด้อพี่น้อง ทุกๆ กำลังใจ ทุกการติดตามเด้อพี่น้อง แล้วก็ดูโฆษณาให้ด้วยเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ไปแล้วพี่น้อง สบายดีครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้จ้า
หัวชันต้องด้อยเลย